โอเค สวัสดีครับ อันนี้กำลังจะไปซื้อกางเกงให้น้องโอมนะครับ กับย่าอาชินะครับ ที่ร้านปอซุปเปอร์ถูก เต่างอย สีกรมท่านะครับ
จ้าสีกรมท่า
สีกรมท่านะครับ
น้องโอมบอกว่าให้ใส่ซื้อสองตัวกลัวมันหายอีก <laughs> จ้า
ครับผม สองตัวนะครับ
จ้า
ก็อีกไม่ไกลนะครับ ใกล้ถึงแล้วนะ
เมื่อวาน ไม่ไปโรงเรียนไม่มีกางเกงใส่กางเกงหายหาแต่ก็ไม่เจอ หากับปู่สองคนหาที่ไหนก็ไม่เจอน้องโอมก็หาด้วยกันก็ไม่เจอ
ครับ
<laughs> ไม่ได้นะพรุ่งวันนี้วันเผื่อว่า
วันอาทิตย์ครับ
จ้าเมื่อเอิญนี่ก็ต้องไปโรงเรียน
เปิดเรียนครับ
จ้าต้องได้ไปซื้อมื้อนี้
ก็ไป
ก็ต้องได้ไป
น้ำมนต์เนี่ยใส่คนละสีป่ะครับ
คนละสีน้ำมนต์
มอต้นป่ะ
ของน้ำมนต์มอต้นธรรมดา ของน้ำมนต์ได้อยู่แต่ของน้องโอมนะ มันสีกรมท่า
โอมมสองเนาะ
แม้นจ้ะของน้องโอมมอโซ
มัธยมกับประถมนะครับน้องน้ำมนต์ประถม
จ้ะ มันไม่เหมือนกัน
ครับ
ไร ยา ยาไหลขายส่วนขายผ้าก็คือ <laughs> ยาเรา
ขายดีไหมครับที่ไร
ได้ขายอยู่จ้า
อ๋อได้ขายเนาะเอ็มก็เข้าไปดูอยู่
ได้ขายอยู่ จ้า เอา
เมื่อกี้ชุลมุนเลยยายลอง
จ้า เยอะไปเอ็ดเฮออยู่จ้าเยอะได้กันเยอะหลายอยู่กับเงิน
ครับ
เพราะว่าเยอะเฮาไปเบิ่งอันแนะนำเพราะว่าเอาผ้ามาเมื่อวานนี่จ้ะ ลูกชายเอามาเมื่อวานนี่ยังไม่หลาย
อ๋อเอามาเพิ่มใช่ไหมครับ
จ้าเอามาเพิ่มแล้ว ผ้าคลุมไหล่
ครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้า
จ้า <laughs> จ้าจ้า
เอ็มไปไลฟ์ช่วย
แล้วเสื้อกกอกนี่ยังหลายหลายจะเอ็มไว้เสื้อกกอกนั้นไม่ได้ขาย
อืม
มันหลายคนจ้ามันหลายคนขายก็มัน
เสื้อยืด บ้านบึงสา
บ้านบึงสา
อันนี้ประมาณจากโลครับหน้านี่10 กว่าโลเลยเนาะ
15 โล
15 โลนะครับ
จ้าลงมาจากกกอกมาถึงเต่างอย 15 โลจ้า
เตางอย 15 มื้อนั้นมายืมนางร้านว่า ยืมพยาบาลบ้าน
พยาบาล
กับลุงพล บางอันที่ขายข้าวปุ้นไหม
ฮะ
พยาบาลแถวนี้แหละ
อ๋อบอก โอ้มาค่ะมายืมบ่
มายืมนั่งร้านเพื่อนครับ
โอ้มายืมนางลานเพิ่น มองขายข้าวปุ้นบ่จ้ะ
ใช่ครับ
เข้าไปหันล่ะ
แม่นมันสิเลี้ยวเข้าไป
แม่นเข้าไปเร็วไปหัน
นี่เลี้ยวนี่เลี้ยวนี่
แม่นทำไปในเขาขายข้าวปุ้น
ครับเลี้ยวขวาแม่นครับขายข้าวปุ้น
เอามาสร้างข้าวปุ้นก็สร้างนี่แหละจ้ะ
2 โลนะครับ2 กิโล บ้านเต่างอย ถึงแล้วนะครับเต่างอยเดี๋ยวเราไปที่ร้านซุปเปอร์ถูกนะครับ ที่ร้านซุปเปอร์ถูกเต่างอย ขายทุกอย่างใช่ไหมร้านนั้น
จ้าทุกอย่างเลย
เพราะวันนั้นไปซื้อรองเท้าบูทกับลุงพล
อืมขายทุกอย่าง
ที่ร้านนะ ซุปเปอร์ถูก เป็นร้าน ขายเบ็ดเตล็ด
แม่นขายเป็นตะเล็ด รูดรูดรูดบัตรคนจนก็ไปรูดตรงนั้นแหละประชารัฐ
มาไปประชารัฐใช่ไหมครับ
ก็ไปรูดอยู่หันจ้ะ ได้ครบครบทุกอย่าง
ครบทุกอย่างครับมาที่เดียว
จ้ะมาที่เดียวได้ครบ
ได้ ไปไหน
ไปไม่ได้นะ
ไปได้ครับห่างเยอะเลย พระยาเต่างอย
ถึง
เคยมาครั้งหนึ่งตอน คอนเสิร์ตลุงเนี่ยนะครับ
บ่
ครั้งเดียวครั้งแรกครับ
ครั้งเดียวเนี่ย ไม่ได้เข้าไปอีเลย
ยังครับเราจะเข้ามาอยู่มีเวลามา
จ้ะ จ้ะ
ไหว้ เลี้ยวซ้ายด้วยเนาะ
จ้ะเลี้ยวซ้าย
ถึงแล้วนะครับนี่ก็เป็นตัวอำเภอเต่างอยนะครับตัวอำเภอ เต่างอย เซเว่นนะครับเซเว่นโลตัสตรงข้ามกันเลย เราจะไปที่ร้านซุปเปอร์ถูกเต่างอย เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าสกลนคร น่าจะถึงร้านแล้วนะครับ โอ้คนเยอะมาก
วันนี้วันที่1เขาละลูดปะ
อ๋อ ประชารัฐนะ
ประชารัฐ
ของเรา
เขาไม่ตันภาคเลย
เสือ เราถอยอยู่ โอเค เราไปซื้อกันเลยนะครับ เดี๋ยวลงไปซื้อ กางเกงนะครับซื้อกางเกงให้น้องโอมนะครับ ไปซื้อกางเกงให้น้องโอมนะครับเดี๋ยวน้องโอมไม่มี กางเกงไปโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวจ่าเอ็มจัดให้นะครับ2ตัว มาครับมากับย่าอาชินะครับ โดยถือ ที่วัดเอวมาด้วยนะครับ
จ้า
ร้านนี้ใช่ไหมครับ
จ้า เจ้าของร้านอยู่นะ เจ้าของร้าน ยายเก๋ ยายเก๋
เออมาหาเลือกกางเกง จากมายังบ่ได้ซื้ออย่างเลยมาเลือกกางเกง
เจ้าของร้านคะ ดอลเลอร์ค่ะร้านอัน กางเกงนักเล่นนะจ้า ถามเจ้าของร้านกางเกงนักเรียน
กางเกง กางเกงนักเรียนอยู่ทางไหนเนาะ
อยู่เมืองเลอ
เดี๋ยว เห็นหรือยังครับ
เห็นแล้ว
ผู้รัก ลิขสิทธิ์
เจ้าของร้าน
เจ้าของร้าน
จ้า
มีกางเกงนักเรียนไหมครับ
หน้าบ้านหมดแล้วเจ้าของร้านอยู่เคาน์เตอร์อยู่มองเขาคิดเงิน
เจ้าของร้านหน้าบ้าน ไม่เห็นไม่เห็น
ฝั่งคุณ
เป็นสี
บ่ธรรมดาสิมีเขานั่งอยู่คนนี้คืนเท่าใดอันนี้
กางเกงเป็นสีกรมท่า
น่าจะสีนี้
สีกรมท่า
สีนี้ครับแต่อันนี้มันเป็นชุด
เป็นชุด
เขาบ่ติดราคาก็เลยบ่จัก
โอ้มันเป็นชุด
เด่น
มันเป็นแต่กางเกง
นี่นะครับเราหาดูเลือกดูกางเกงนะครับ
อืม มันไปจักราคายาวเขา
อันนี้199ใหญ่
199บอก นำค่อยกับ400 199นี่ 500 500
เจ้าของร้านคะ
ยังคักได้ งามเอ้ย เนาะ
อยู่ข้างหน้าบอกพี่เขาคิดตังก่อนนะครับ แล้วพาเราไปดูกางเกงนักเรียน
เอาเครื่องพูดยากเลย อยากหาโจอยู่เรื่อยนะ
ร้านนางคุณมิจรมาครับ
แม่นเพราะว่ามันมีสามเครื่องคนเอาไปพุ่นหมด
อ๋อ อันนี้แยกมาไหมบ่ครับมีสาม
บ่แตะก้อนกับตอนนั้นอยู่เพราะว่าเพิ่นมีจ่ายคนละครึ่งนะ
อ๋อครับครับ
เปมันมางวดหน้าจะเอานะ
ก็เลยเอาไป อยู่ห้องเดียวซะ
เขาเบิดเขตแล้วบอกจ้ะ
ที่แม่จองไว้
บ่จักนะบ่ได้น้ำเขา
บ่ได้เห็นเขาบ่ฮู้เมื่อเลย
120 128
เอาบอกอยู่ปะเจอแล้วกันที่เขาเลือกท้องมันบอกเอา เอาบอก เอาหลงงามอยู่นี่งามงามอยู่ ของนักเรียนเนาะ
ครับเดี๋ยวเราไปดูกางเกงนะครับกางเกงนักเรียนสีกรมท่านะครับ
ฮะ
สีกรมท่า
สีกรมท่าได้อยู่บ่
สีกลมสีดำ
สีกรม
สีกรมครับ สีกรมสีน้ำเงินใช่ครับขาสั้นครับ
ขาสั้น บ่มีสีน้ำเงินค่ะ มีแต่สีดำกับสีกางกี
อืม
นะ
ไปเบิ้งกันครับ
ไปเบิ่งก่อนนะ
ที่เห็นอยู่
มีแต่สีนี้
สีนี้ไม่มีป่ะครับ
บ่มี มีสีดำ
แต่ว่ามันอันนี้ไม่ได้เจอเลยแต่มันม.2
ม.2โรงเรียนสีใด
บ้านกกตูมกกตูม
บ้านเฮาบัดม.2ม.3ใส่อันนี้
โอ้มันมีคือเดียว
อืม
อะไรนะเลย เขาซื้อคือเลย
ในเมือง
ตีสกลเลยป่ะครับ
จ้ะ